เลขแผ่นนี้เออเลขแผ่นนี้จะมีจะมีในกลุ่มด้วย นะคะ หมู่บ้านนี่ไผใดน้ำกะโชคเอ่อขอให้มันหมานคือเก่าค่ะหายัง ทุกคนว่าห้าอะไรบ้าง ห้างวดนี้ต้องมีห้า อืม แชร์แชร์งวดนี้ต้องมีห้า พิมพ์เลขห้าขึ้นมา หาสามแน่เลยมาสั่นอ่ะ เดี๋ยวหนูสิหายแล้ว เดี๋ยวรอตัวนั้นนะ รัฐบาลเด้อค่ะ ห้าหกหกห้า รัฐบาล เดี๋ยวหนูจะให้ตัว ตัวชอบแหละตัวเน้นตัวชอบ อืม หนึ่งหาง นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบคน กับสามร้อยกว่าคนหนูไลฟ์สดสองเพจนะ จับคู่บาจาบอจาจับคู่แบบไหน นะคะบ่ต้องจับคู่ นะคะเลขของปอปอปอจะจับมาให้แล้วเดี๋ยวงวดนี้ก็ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอให้ดูนะคะใจเย็น ทุกคน เลขหกหางนี่ทุกคนว่าเยอะไปไหม สิบหกใช่ไหมคะใช่ค่ะสิบหกหนูปล่อยก่อนเลย เลขหกหางนี่ทุกคนว่าเยอะเกินไปไหมคะ เยอะไหม เออตอบหนูหน่อย เลขหกหางถือว่าหลายบ่ค่ะ แต่หนูเน้นให้สองหาง ไม่เยอะหนูเน้นให้สองหาง นะคะใครใครไม่อยากเน้นกับหนูก็เอาตามที่เราชอบก็ได้ นะคะตอบหนูหน่อยว่า เยอะไหมเลขหกหางสำหรับทุกคนเยอะไหมคะ อืมตอบหนูแน่ ปากหนูคือแห้งมา บอจาบอบอหลายดอกเนาะ นะคะสามร้อยเจ็ดสิบคนกับสี่ เยอะว่าสัน หนูก็เน้นให้อยู่ได้แม่ อืมหนูเน้นให้อยู่ก็แล้วแต่เฮามักละไป เนาะ แล้วแต่เฮามักละสี่หางค่ะ สี่หางโอกาสถือก็น้อยอยู่เด้ค่ะ อืมโอกาสถูกก็เยอะก็น้อยอยู่ นะคะโอกาสถูกนะแต่เล่นเน้นเอาก็ได้นะคะหกหางเล่นเน้นเอาก็ได้ หนูว่าไม่เยอะนะ อืมบางคนก็เล่นสิบหางก็มีค่ะแปดหางก็มี พร้อมแล้ว กดเลขหาหนูให้เบิ่งเลย อืมลีลาลีลายังวะ นะคะหนูให้ดูเลย กดเลขห้า เดี๋ยวหนูให้ดูเลยค่ะ เน้นรูดใช่ไหม รัฐบาลน่ะถ้ารูดนะแม่มันกะ ถ้าเราเราลงทุนเยอะนะสำหรับการที่เรารูดนะ สำหรับปอนะ ปอว่า ปอว่ามันปอว่ามัน มันได้บ่คุ้มเสียไหมคะ บางงวดมันก็บ่ได้เข้าเป๊ะๆคือจั่งเฮาว่าเนาะ อืม แม่นมันก็บ่ได้เข้าเป๊ะๆคือจั่งเฮา คือจั่งเฮาแบบว่า อยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์นะคะ อืมมันก็ บางงวดมันก็ไม่ได้เนาะ อืม เห็นไหม พิมพ์มาโอ้เดี๋ยวหนูก็ว่าอยู่ว่ะ พิมพ์มาทุกคนพิมพ์มาเห็นอะไรพิมพ์มา สิบหกกุมภาทุกคนเห็นอะไร แคปหน้าจอให้ปอหน่อยเด้อ อืม ทุกคนเห็นอะไร เลขอะไรพิมพ์มาโลด หวยไทยวิ่งเอาก็ได้ค่ะ นะคะ เห็นอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ อยากเข้ากลุ่มให้จิ้มลิงก์เอานะ น้องปอมารอบนี้ปังปังโอ้ยสาธุค่ะหนูก็อยาก เนาะงวดที่แล้วงวดงวดแรกเราไม่เข้านะคะ งวดสองเราเข้าเลย เข้าเข่าตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เลขนะ ห้าล้านเปอร์นะคะคุณแม่ อืม ห้าล้านเปอร์ค่ะ ชอบซื้อชอบจัด ไม่ชอบผ่าน แค่นั้นอย่าด่าอย่าว่ากันนะคะ ใน จัดเต็มเลย เลขหนูเก่งมาได้หาเด้อ อ่าห้า ห้านี่ แล้วแต่ว่าสิไปจับใส่หยัง หนูบอกก่อน หนูได้เลขหาตัวเดียว ไม่ชอบห้าสีกับปอ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องซื้อ ไปซื้อ เลขหาอื่นก็ได้ บ่ต้องซื้อน้องปอ ปอให้แต่คนในไหลเด้บ่ฮันได้บ่ฮันได้อุ้ยขอขอขออนุญาตนะคะขออภัยนะ พอดีเสื้อในมันเหี่ย เอ่อบ่ต้องบ่ต้องซื้อน้ำปอก็ได้ เพราะว่าหนูว่า เลขรัฐบาลออกไม่เหมือนเดิม นะคะ เราหนูเก่งตามสูตรเด้อปะนี่ หนูเก่งตามสูตรเด้อค่ะ หนูว่ามันมา มันมันมาตามสูตรอยู่งวดที่แล้วหนูได้ศูนย์หนูก็ว่ามันศูนย์ยังศูนย์ยัง หามึงเอ้ยออกศูนย์เก่า อืม รัฐบาลนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะออกออกเลขถามว่าถูกคนไหมหนูก็ว่าถูกคนนะเอ้ยถูกถูกถูกดีถูกคนดีนะไหมคะถือเลขดี คนถือเลขดี หนูได้หามาแล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนอันนั้นบ่มักน้ำหนูก็ได้ บ่มักหาซีน้ำหนูก็ได้ อืมสิไปซื้อหานั่นหานี่หาจับคู่ใส่เอาก็ได้ แต่วันจริงๆนะคะแต่วันจริงๆเดี๋ยวหนูสิมาตัดให้คือเก่าค่ะ หนูจะมาตัดให้เหมือนเดิม เน้นให้คือเก่า เผื่อ ฟุกแล้วมันเข้าตัวเน้นเรา เป็นอย่างหนูก็อยากให้คนเน้น เพราะว่า กำไรเฮาแฮงสิได้หลาย ซื้อโลดหกคู่ เน้นสองคู่ เล่นเลขให้เป็น บ่แม่นเล่นเลขบ่เป็นเลย นะคะ ไม่ใช่เล่นเลขไม่เป็นนะคะคุณแม่ เฮาเล่นเลขเฮาต้องเล่นให้เป็นเด้ งวด เลขสามตัวน่ะ เก้าศูนย์สามหนูถือหนูถือหลองสูง เล่นเลขให้เป็น ย่ำย่ำปอถือเลขเทื่อหนึ่งปอก็ถือหลายคือบ้านล่ะ นะคะให้คนทรายคนหยัง อืม แต่เราก็ต้องเล่นให้เป็นด้วยนะมีสติเล่นให้เป็น นะคะ ถ้ามันถือจังๆคือเก่า มันมันจะได้เงินหลายกว่า นะคะ อันนี้หนูวิเคราะห์ให้ฟังเลยเด้หนูวิเคราะห์ให้ฟัง นะคะหนูพูดให้ฟัง อืม เลขสวยครับเลขห้าสี่นะคะอยากเข้ากลุ่มให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์แล้วก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย นะคะคนในกลุ่มเพิ่นกระถากันยังเข้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ สวัสดีคิดถึง <laughs> ใจจะขาด โอ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่ นะคะหนูก็ไล่โซเรื่องสิละก็ก็แก๊กแก๊ก อืม ทุกคนทักเข้าไปไหมน่ะ ทักเข้าไปหรือยัง อืม ทักเข้าไปด้วยเด้อ นะคะ น้องปอขอดูหน่อยหกคู่ยังไม่ได้หกคู่ค่ะคุณแม่ มันอยู่ที่ตอนนี้มันอยู่ที่คู่เดียวอยู่ค่ะหนูให้โต หนูให้ไปหาสื่อก่อน ลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ อืม ไม่ไม่เสียค่ะคุณแม่ไม่เสียค่าอะไรเลย นะคะแคปหน้าจอนะรัฐบาลไทยเด้อ อันนี้ห้าน้อย นะคะ เอาตามนี้ นะคะเอาตามนี้เลย นะคะมีใครอะไรสอบถามอะไรอีกไหมเข้าไม่ได้เข้าได้ไหมทุกคน